มึงเป็นนักพากย์มึงมาทำตัวแบบนี้ได้ยังไงมึงโวยวายเหี้ยอะไรของมึงมึงด่าแรงมากทุกคนด่าแรงแบบเหี้ยๆทำไมถึงเลิกพากย์ Pro League ฮะคำว่าโยนกับเทพ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมฮะก็คลิปนี้ครับจะเป็นครั้งแรกนะครับผมฮะที่เราจะมาทำคลิป Q&A กันนะครับ แล้วมันเริ่มยังไงวะเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะผมสำหรับการแบบมาพูดอย่างเป็นทางการเนาะที่เกี่ยวกับตัวผมและเกี่ยวกับตัวเพจนะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ย ในเพจก็จะมีแต่อะไรที่มันแบบไร้สาระนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยลุย ก็ผมนะครับผมชื่อไม้นะครับทำเพจใจร้าวนะครับผมนะก็มีคนเดียวนะครับผมนะฮะไม่ได้มีใจร้าวอื่นนะครับไม่มีร้าวตูดร้าวไข่ร้าวไม่มีนะผมมีแค่ใจร้าวคนนี้คนเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ชื่อใจร้าวในเกมเนี่ยก็เป็นใจร้าวภาษาไทยนะแล้วสังเกตง่ายๆนะทุกคนผมไม่ได้อยู่กิลไหนเลยนะครับผมไม่มีกิลนะครับแล้วก็เป็นอดีตยศคอนนะครับผมนะบางทีเนี่ยมีคนทักมาถามเยอะมากว่าพี่นี่ใช่พี่ไหมครับผมเพิ่งตบพี่มาเมื่อวานเลยครับผมก็ เฮ้ น้องคิดหรือว่าคนอย่างพี่จะโดนน้องตบง่ายๆ <laughs> จริงๆมันก็โดนตบบ่อยมากครับมาเรามาเริ่มคำถามจากทางบ้านนะครับผม ของคุณฮิมสรันนะครับผมเรียนจบคณะสาขามหาวิทยาลัย <laughs> ก็ตัวผมนะครับผมเรียนจบ ที่มหาลัย ABAC นะครับผมจบคณะนิติศาสตร์นะฮะ ใช่ครับที่ทุกคนดูอยู่เนี่ยคือคนที่จบนิติครับผม <laughs> แต่ตอนนี้มันไม่เหลืออะไรในหัวแล้วทุกคนผมว่านะมันเป็นปัญหาของคนไทยเว้ยที่ ถามว่าเรียนจบมาเนี่ยแล้วจะทำอะไรต่อคือเราเรียนจบมาโดยที่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำฮะว่าเราชอบในสิ่งที่เราเรียนมาหรือเปล่าถามว่าผมเนี่ยยังไม่พูดถึงตอนเรียนจบนะตั้งแต่เข้าไปเรียนคณะนี้เนี่ยผมชอบหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยทุกคนจริงๆคือไม่รู้ว่าผมเข้าทำไมนะคือตอนนั้นอะที่ผมเข้าผมมีความรู้สึกประมาณว่าคณะนิติเนี่ยน่าจะเป็นหลักเหตุและผลที่วนอยู่รอบตัวเราเข้าใจปะเหมือนนับหันไปทางไหนก็มีแต่ทุกอย่างที่มันเกี่ยวกฎหมายผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้ว่าชอบอะไรแต่ถ้ามันมีคณะที่มันดูสมเหตุสมผล นั้นเราเอาอันนี้ดีกว่านะผมก็เรียนมาแล้วก็จบออกมานะครับผมก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าจบ4ปีพอดีนะครับผม <laughs> เกือบก็เกือบไม่จบอยู่ <laughs> คำถามของคุณวิบวับวิสวิสนะครับผมใจร้าวเคยช่วยตัวเองหรือเปล่า ใครแม่งไม่เคยช่วยตัวเองวะฮะ นี่แม่งเชี่ยเลยเนี่ยและคำถามต่อมาผมเป็นคำถามที่ เชื่อว่าทุกคนนั้นข้องใจกับผมที่สุดแล้วนะครับผม ทุกคนเข้ามาในเพจถามผมตลอดนะฮะทำไมต้องใจร้าว <laughs> นั่นสิคือเริ่มแรกเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมเนี่ยเริ่มเล่นเกม .A นะครับผมซึ่งก็อย่างที่รู้นะว่ามันเกมทั่วโลกนะผมก็จะมีการตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษภาษาแปลกๆนานๆทีมันจะมีการตั้งชื่อไทยฮะแล้วอย่างที่รู้ว่าคนไทยเกรียนไทยไม่แพ้ชาติใดครับผมพอเวลาเราเห็นคนไทยไหมเราต้องรู้สึกเหมือนแบบเราอยากทักทายเขาอะเข้าใจลงปะเหมือนแบบเอ้ยมึงเป็นคนไทยเอ้ยกูก็คนไทยแบบคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันอะไรประมาณเนี้ยทุกคนผมก็เลยไปเจอชื่ออะไรอันสักอันหนึ่งอะที่มันเป็นแบบลาวๆนะผมก็เลย งั้นใจร้าวแล้วกันประมาณนี้อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งชื่อใจร้าวนะผมและก็จะมีคำถามต่อมาว่า แล้วทำไมต้องใช้คำว่าใจร้าว ทำไมไม่ตับร้าวปอดร้าวกะเพราร้าวไข่ร้าวขาร้าว ทุกคนลองคิดดู ว่าชื่ออื่นเนี่ยมันเหมาะกับการเป็นชื่อคนเหรอ ใจร้าวก็ไม่เหมาะกับการชื่อคนครับหยอกหยอกหยอกคือชื่อใจร้าวอะผมรู้สึกว่าถ้าโดนเรียกเนี่ยมันรู้สึกเหมือนเป็นการเรียกคนคนหนึ่งมากกว่าเข้าใจหรือไหมถ้าลองเรียกแบบเฮ้ยตับร้าวเข้าใจปะมันแปลกๆอะเฮ้ยขาร้าวเฮ้ยปอดร้าวเฮ้ยไข่ร้าวอะไรเงี้ยแต่พอเฮ้ยใจร้าว เข้าใจปะมันดูว้าวเฮ้ยชื่อคนดีกว่าอะไรประมาณนี้นะผมและอันนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผม ปวดใจอย่างมากและมีคนเข้ามาพิมพ์ทุก stream ทุกคลิปวิดีโอที่ลงครับผม ผมไม่ได้โยน <laughs> ทุกคนต้องแยกก่อนนะทุกคนเข้าใจลงไหมสำหรับความรู้สึกของผมนะคำว่าโยนกับเทพ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่เนี่ยทุกคนอันนี้คือเส้นนะฮะอันนี้คือโยนอันนี้คือเทพเข้าใจไหมซึ่งไอช็อตแต่ละช็อตเนี่ยที่ผมทำแล้วผมโดนด่าว่าโยนเนี่ยเป็นช็อตที่คนธรรมดาเขาไม่ทำกันอย่างช็อตแบบเลือดผมเหลือแค่นี้นะ แต่เลือดศัตรูเหลือประมาณเต็มหลอดแล้วผมมองว่าถ้าผมฆ่าได้ผมจะต้องเท่แน่นอนนะฮะผมจะต้องแบบเฮ้ยมันต้องมามันโคตรเอาผมก็เลยโดดเข้าไปเลย ตูม เขาตาย <laughs> กูตาย <laughs> กับบอ <laughs> แล้วก็เลยโดนอะไรประมาณนี้ซึ่งผมอะชอบแบบอะไรแบบนั้นนะคือเราเป็นคนเล่นเกมแล้วเราไม่ค่อยอยากแบบ เขาเรียกว่าไงจ้องหน้ากันเยอะแบบเฮ้ย มึงเข้ามาก่อนดิเฮ้ยมึงก็เข้ามามึงก็เข้ามาคือแบบกูไปก่อนเลยนะกูเข้าคนแรกเลยอะไรประมาณนี้นะผมแบบชอบบู๊อะอยากถ้าไปเล่นเกมแนวแบบต้องมา stealth ต้องมานั่งแอบวางแผนเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนั้นก็คือเข้าไปบวกเลยนะผมแบบใส่ไม่ยั้งเลยอะไรเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยคนดูก็เลยติดภาพลักษณ์อะไรแบบนั้นไปนะทุกคนผมก็ มันเล่นได้ช่วยไม่ได้อะผมก็ถามว่าอยากให้ทุกคนเลิกพูดคำว่าโยนไหมมันก็อยากนะแต่สุดท้ายผมเล่นโยนจริงไหม มันก็จริง <laughs> แล้วก็ มาถึงคำถามที่เรียกว่าปวดใจที่สุดนะครับผมสำหรับผมณตอนนี้นะครับ นั่นก็คือทำไมถึงเลิกพากย์ Pro League ฮะเพราะอะไร คือจะพูดไงดีอะตอนแรกอะผมอะไม่อยากออกมาพูดเรื่องนี้เลยนะทุกคนเพราะว่ามันอาจจะมีกระแสตีกลับมาประมาณว่าแบบอารมณ์แบบดีแล้วที่มึงไม่พากย์อะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ชอบรับรู้อะไรแบบนั้นนะ มันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นแง่ลบของเรา เรียกว่ามันวิจารณ์มันก็ได้แหละแต่ผมไม่ค่อยอยากไปรับรู้อะไรเท่าไหร่ไงผมเป็นคนที่แบบ เวลาโดนพูดอะไรมาแล้วผมไปเก็บไปคิดเยอะอะไรประมาณนี้นะฮะเอาจริงนะคลิปเกี่ยวกับการอธิบายว่าทำไมถึงเลิกพากย์เนี่ยก็มีอยู่ในบทสัมภาษณ์ของเกมฟีเวอร์แล้วนะครับผมแต่ บางคนอาจจะไม่เห็นเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมจะบอกตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะผมสาเหตุที่ผมเลิกพากย์นะฮะนั่นก็คืออย่างแรกเลยเวลาไม่พอถามว่าเวลาพากย์ไม่พอเปล่าครับผมเวลาในการทำเพจ stream เกมมันไม่พอฮะ คือผมเนี่ย อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือเราทำเป็นสตรีมเมอร์ด้วยนะครับผม stream อยู่ที่เพจ Facebook ใจร้าวนะฮะอย่าลืมไปกดติดตามนะทุกคนกดกระดิ่งด้วยฮะ stream ทุกวัน 10 โมงนะครับผมถึงบ่ายโมงและ 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับผมโอเค <laughs> ขายของกันเดี๋ยวลืม <laughs> ก็คือผมมาทำ2อย่าง stream เกมแล้วก็พากย์ด้วยซึ่งมันเป็นการเขาเรียกว่ายังไงจะปา2มือนะผม โดยตัวผมเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจมากนะผมขี้เกียจมากแบบไม่อยากจะทำอะไรเราก็แค่อยากจะแบบนอนเล่นนอนเกาไข่เป็นวันๆอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างนะผมก็คือเราเนี่ยไม่สามารถมีเวลาให้กับคนรอบข้างได้นะครับผมเข้าใจแล้วว่าแบบ ไม่ใช่แค่คนรอบข้างอ่ะผมมีเวลาให้ตัวเองผมยังมีไม่ได้ทุกคนคือแบบ มันไม่ได้นอนแบบไม่ได้เล่นเกมอย่างที่เราอยากจะทำอ่ะไม่ได้มีเวลาไปนั่งโง่ๆอ่านหนังสือการ์ตูนอ่ะถ้ายกตัวอย่างอย่างซีซั่นที่ผ่านมานะผมไม่ใช่ซีซั่นไอ2020นะเป็นซีซั่น2019เนี่ย พากย์ประมาณ 4-5 วันปะอะไรประมาณนี้ทุกคนคือแบบมันเยอะมากเลยนะแม้ว่าผมสัปดาห์นึงเนี่ยผมจะอาจจะพากย์สัก2วันวัน2วันเนี่ย แต่บางทีมันถึงจุดที่เขาเรียกว่ายังไงอ่ะคือตอนนั้นเรากำลังเหนื่อยพอดีแล้วเราต้องการการพักมากเลยนะ เราต้องไปพากย์หรือบางทีพากย์เสร็จปุ๊บกลับมา stream เกมต่ออะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็เลยเป็นจุดที่แบบ เชี่ยมันเหนื่อยอ่ะแล้ว การพากย์ครับผมคือหลายคน อาจจะคิดว่ามันไม่ได้อะไรแต่เบื้องหลังเนี่ยมันเตรียมตัวค่อนข้างเยอะสมมุตินะวันต่อไปเนี่ยผมต้องไปพากย์ปุ๊บใช่ป่ะผมก็จะมานั่งดูทั้งวันเลยว่าเอ้ยผมต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้างต้องพูดอะไรยังไงดี แต่ละทีมเนี่ยเขามีจุดด้อยจุดแข็งอะไรอะไรเงี้ยคือผมก็เตรียมตัวค่อนข้างเยอะนะเท่าที่ผมจะทำได้นะหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยของพี่มันน้อยแต่สำหรับผมอะผมว่าผมพยายามเท่าที่ผมจะทำได้แล้วอะไรประมาณนี้นะผมซึ่งมันก็เครียดเว้ยทุกคนพอเวลาเรา พากย์แล้วมันไม่ได้ดั่งใจเข้าใจปะมันกลับมาคิดเยอะมากคือผมจะอารมณ์แบบคือแค่เดินออกมาจากห้องพากย์เราก็รู้สึกแล้วว่าเชี่ยวันนี้แม่งโคตรแย่เลยว่ะเชี่ยวันนี้แม่งแย่มากอะแบบเชี่ยกูโดนด่าแน่เลยว่ะแบบแม่งไม่ดีเลยเราควรจะพากย์ออกมาสนุกกว่านี้นะทำไมเราถึงพูดจาอะไรแบบนั้นออกไปนะทำไมเราไม่ใช้คำนี้พูดวะอะไรประมาณนี้คือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะแต่แค่รู้สึกแบบเฮ้ยมันน่าจะมีคำพูดที่มันน่าจะทำให้ดึงดูดหรือแบบสนุกมากกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วพอสุดท้ายผมก็จะนั่งกลับมาเศร้าแบบเอ้ยแม่งวันนี้แม่งพากย์ไม่ดีเลยว่ะ อยากจะให้ถึงวันต่อไปเร็วๆจังเราจะได้มาแก้ตัวอะไรเงี้ย แล้วพอสุดท้ายมันเป็นไงต่อมันก็ผ่านไปถึงการ stream เกม คือมัน fail เข้าใจแล้วไหมฮะเราก็จะไม่มีอารมณ์ stream เกมคือ stream เกมของผมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการใช้แบบอารมณ์ เฮฮาของผมอะแต่กลายว่าเรา fail มาจากงานหนึ่งแล้วแล้วเราก็มาทำงานนี้ต่อมันก็จะอารมณ์แบบ <sighs> แบบมันเศร้าอะเข้าใจปะแล้วพอเล่นปุ๊บเล่นไม่ออกโอ้โหมันแบบมันตีอะมันชนอะ ผมก็เลยรู้สึกแบบ เชี่ยมันอาจจะต้องเลือกสักทางเนาะว่าแบบจะอะไรยังไงดีนะครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือที่นั่นอ่ะมันไม่ใช่ที่ของเรา เข้าใจลงไหมฮะอันนั้นอ่ะคือการไปพากย์ไปทำงานให้คนอื่น มันจะต้องมีความเป็นแบบมืออาชีพจะต้อง ไม่เป็นตัวเองจนมากเกินไปซึ่งเข้าใจไหมทุกคนอย่างที่ผมเป็นเนี่ยผมก็จะแบบเอ้ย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 อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมใน stream ผมก็จะเป็นอย่างนั้นซึ่งพอบางคนเนี่ยเขามาดู stream ผมไว้ทุกคนเขาก็มาด่าว่าเชี่ยมึงเป็นนักพากย์มึงมาทำตัวแบบนี้ได้ยังไงมึงโวยวายเหี้ยอะไรของมึงมึงไม่มีความเป็นมืออาชีพแล้วแบบมึงจะยุ่งอะไรอ่ะ ผมก็ stream อยู่ในที่ของผมอ่ะถามว่าผมไปโวยวายอะไรอย่างนั้นตอนพากย์ว่าผมก็ไม่ได้ทำอ่ะ เข้าใจปะ คือแบบ มันเป็นคนละสถานที่ตอนนี้ผมอยู่ในช่องของผมผมก็อยากจะทำอะไรที่มันเป็นตัวผมเข้าใจไหมทุกคน บางคนเขาก็ไม่เข้าใจนะทุกคนว่า มันอะไรอย่างนั้นอ่ะ พูดยากนะของคุณออมซ่าซ่านะครับผมพี่มาเริ่มพากย์ได้ยังไงจุดเริ่มแรกนะก็คือไปสมัครเป็น pro player ก่อนนะครับผมนะของทีม .A นะฮะ จะเรียกว่า pro player ไหมวะ <laughs> เอาเป็นว่าเริ่มจากการสมัครลงแข่งทีม .A ก่อนนะครับผมแล้วสุดท้ายฮะทีมก็ไปไม่รอดแล้วเพื่อนคนหนึ่งนะครับผมคือย้ายไป Garena นะครับก็ไปทำงานอยู่เป็นทีมงาน Garena นั่นแหละแล้วเขาก็เหมือนแบบได้คลุกคลีกับวงการนักพากย์วงการอีสปอร์ตปุ๊บเขาก็ไปอยู่ในกิลด์เกมอะไรสักอย่างในกิลด์นี่แหละแล้วเขาก็เชิญชวนว่าเนี่ยตอนนี้ในกิลด์เนี่ยมันมีการทำกลุ่มเนาะที่เกี่ยวกับ แข่งกันแล้วก็แจกเงินรางวัลแจกคูปองกันสนใจจะพากย์ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีคนพากย์แล้วคนในกิลด์เขาก็อยากดูแบบดูพากย์กันเล่นๆแล้วผมก็ ว่ะมันก็น่าสนใจนะอะไรประมาณนี้ผมก็เลยโอเคงั้นกูลองดูก็ได้แล้วผมก็ stream อยู่ใน Facebook ของผมเองนะครับผมนะนั่นก็เป็นจุดเริ่มแรกของการเป็นนักพากย์อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วคนก็ถามต่อแล้วพี่ไปพากย์ใน Garena ได้ยังไงครับก็ถามมันอีกแล้ว <laughs> แบบเอ้ยมึงกูอยากเข้าไปทำงานกับ Garena ว่ะไปแบบอะไรก็ได้ยังแบบกูรู้ว่าอย่างกูยังไงก็เป็นนักพากย์เริ่มตั้งแต่แรกไม่ได้หรอกขอเข้าไปแบบซึมซับความเป็น e-sport ได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็บอกโอเค ถามว่าไปทำอะไร ไปจับภาพครับ <laughs> ไอ้ที่ทุกคนดูอะที่มันอารมณ์แบบ สมมุติว่าเราดูจอแข่งใน Facebook ใช่ไหมมันก็จะมีคนเลื่อนจอให้เราว่าเอ้ยตอนเนี้ยไฮยาเตะกำลังบวกกับไวโอเลตนะ เฮ้ยด้านล่างเฮ้ยมันตี dark กันอยู่ผมนี่แหละเป็นคนที่ไปเลื่อนจอนะฮะเราก็จะเลื่อนจอเรานักพากย์ก็จะนั่งอยู่ข้างในนั่งพากย์ตามที่ดูเราเลื่อนจอซึ่งเอาจริงนะอาชีพนี้มีความสำคัญมากนะคนค่อนข้างไม่ให้ความสำคัญกับการเลื่อนจอครับผมคือ การเลื่อนจอดูหรือ switcher เนี่ยผมว่าถ้ามันไม่มี การทำงานที่ดีการทำงานเป็นทีมหรือไม่เข้าใจเกมจริงๆอ่ะ มันจะทำให้นักพากย์เนี่ยพากย์ได้ยากมากนะผมเอาจริงนะเพราะว่า มันยากอ่ะคือผมไปทำเองผมรู้เลยว่าอาชีพนี้มันไม่ได้ง่ายเพราะว่าถ้าเราอ่านเกมไม่ดีเราก็จะไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วหลังจากผมเป็น switcher ใช่ไหมมันก็มีทีมงาน Garena Live นะครับผมเขาก็มีพากย์นะฮะแบบทัวร์เวียดนามทัวร์ไต้หวันอะไรเงี้ยคือเป็นการพากย์ย้อนหลังอัดคลิปวิดีโอลง YouTube ผมก็เฮ้ยผมอยากลองอ่ะได้ไหมเขาก็เนี่ยมันมีเทปเก่าๆที่สามารถเอามาพากย์ได้นะลองดูหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวไปเช็ค feedback ใน YouTube เอาว่าเป็นยังไงผมก็เอ้ย เราก็มาด้วยความมั่นใจนะครับผมโดยที่ เราไม่รู้เลยนะฮะว่า สังคมนี้ มันน่ากลัวขนาดไหน อย่างที่รู้ฮะ คลิปแรกที่ได้ปล่อยออกไปหลังจากการพากย์ฮะ มันทำให้ผมอยากเลิกพากย์ทันทีนะฮะจริงๆแบบไม่อยากพากย์แล้วกูแบบ กูไม่เอาแล้วอ่ะกูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยแบบแม่งแบบเหี้ยมึงด่าแรงมากทุกคนด่าแรงแบบเหี้ยเหี้ยแบบมึงเอานักพากย์ไอ้เหี้ยนี่มาทำไมให้ใจร้าวพ่อมึงอ่ะมึงกลับไปที่เพจมึงเลยไอ้เหี้ยพ่อมึงตายเหี้ยทุกคนแม่งด่าแรงมากเหี้ยผมไม่รู้ว่าผมเคยไปฆ่าพ่อมันหรือเปล่าแบบไม่ด่าโคตรแรงอ่ะด่าแรงมากเว้ยแบบโอ้โหแต่มันไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนให้กำลังใจคนให้กำลังใจผมอ่ะมันก็มีที่แบบพี่ใจร้าวสู้ๆนะเขาใหม่อยู่อย่าเพิ่งด่าค่อยๆฝึกไปก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเข้าใจไหมทุกคน ไอความคิดบวกๆอ่ะมันก็ดีกับตัวเราแต่ไอความคิดลบๆอ่ะมันทิ่มแทงเราไงทุกคนคือมันเห็นชัดกว่าเข้าใจป่ะเหมือนบ้านเมืองอ่ะ ทำเรื่องดีๆมีคนเห็นป่ะไม่มีทำเรื่องแย่คนเห็นไหม ไม่ต้องยื่นให้ดูก็มีคนเห็นนะ มันเป็นอะไรประมาณนั้นอ่ะมันเห็นแล้วแบบโอ้มันเป็นอะไรที่แย่กับชีวิตมากทุกคนคือแบบ fail มากแบบนอนร้องไห้อ่ะนอนแบบน้ำตาซึมอยู่บนเตียงแล้วแบบเหี้ยแม่งกูแม่งทำเหี้ยอะไรผิดมากวะคือแบบไม่อยากทำเหี้ยไม่อยากแตะคอมนอนนอนโง่ๆนอนแบบ planking อ่ะทุกคนเข้าใจหรือปะแบบ นอนเงี้ยคือนอน นอนไปเลยไม่ทำอะไรเลยแบบเศร้าเศร้ามากแล้วสุดท้ายก็คิดขึ้นมาว่า เอาวะเราอยากจะเติบโตใน สายของด้านเกี่ยวกับเกมเราไม่อยากไปทำงานนะเพราะเราโง่นะเราอยากจะโตไปกับเกม มันยุคของเรานี่แหละความฝันของเราเราอยากมีตังค์ด้วยการแบบ เกี่ยวกับเกมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโอเค ขึ้นเลยเว้ย คลิปที่2ไอ้เหี้ยโดนหนักพอกันเลย แล้วเราก็กัดฟันสู้เรื่อยๆคอยปรึกษาคนนู้นคนนี้แบบปรึกษาพี่วินซี่เฮียโก้พี่ซันเว้าพี่หม่อมแบบปรึกษาทุกคนไม่ปรึกษาพี่ติด้วยอะไรเงี้ยคือแบบถามหมดเลยนะว่าแบบพี่มันต้องยังไงแล้วเราก็ไปนั่งเปิดคลิปเขาว่าอ๋อเขาทำอย่างนี้นะอ๋อ feeling ประมาณนี้เตรียมตัวประมาณนี้แบบวิเคราะห์ประมาณนี้นะยังไงยังไงแล้วเหมือนแบบพอพากย์ปบทุกครั้งอ่ะก็จะมีไปถามว่าพี่มันประมาณนี้ได้ไหมผมพูดอย่างนี้ได้ไหมก็คือแบบจะเอา feedback ที่ตัวเองโดนอะไรหรือแบบรู้สึกกับตัวเองเนี่ยเอาไปถามพวกรุ่นใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วสุดท้ายพอพากย์ไปเรื่อยๆปุ๊บก็เริ่มได้มีโอกาสไปพากย์ทัวร์ที่เป็นทางการที่แบบขึ้นช่องหลักของ Garena RoV เลยก็จะเป็นพวกแนวแบบ Valor นะครับผม คัดเข้า Pro League แบบรอบคัดเลือกออนไลน์อะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นก้าวแรกๆผมก็ต้องขอบคุณ ทุกคนมากนะครับผมที่สนับสนุนในการพากย์เสมอมานะฮะแล้วก็ขอบคุณ Garena ด้วยครับผมนะแล้วก็มีคำถามที่ต้องต่อเนื่องมาแน่นอนนะผมของคุณ มิมินะครับผมพี่จะกลับมาพากย์ RoV อีกไหมครับหรือจะ stream บนเฟซแทนพากย์แล้วถามจากใจจริงนะผมนะ ไม่ได้อยากเลิกพากย์เพราะผมเกลียดนะผมแต่แค่เราต้องเลือกในทางที่ เรา คิดว่ามันน่าจะดีกับเราแต่ถ้าถามว่ามีโอกาสอยากจะกลับไปพากย์ไหมผมก็อยากนะฮะถ้าเขายังเอาผมนะ <laughs> ถ้าทุกอย่างมันลงตัวผมก็คิดว่า การกลับไปพากย์เนี่ยมันโอเคเพราะผมชอบอยู่แล้วทุกคนคือผมรู้สึกว่าผม happy กับการพากย์วันไหนที่ผมพากย์ดีผมจะยิ้มแย้มทั้งวันเฮ้ยวันนี้แม่งดีวันนี้แม่งสนุกวันนี้แม่งฮาคนดูแม่งชอบอะไรเงี้ยเข้าใจไหมแบบเวลาไปพากย์ข้างนอกเนี่ยแล้วมีคนดูขำเราเงี้ย แบบ มันเป็น feel ที่แบบเราดีใจมากเลยนะที่ผมประทับใจสุดเนี่ยก็จะเป็นตอนที่ไปพากย์ที่โรงหนังของสปอนเซอร์ตอนนั้นเป็น AirPay มั้งแล้วรู้สึกว่าจะเป็นพากย์ที่ AAC หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะที่โรงหนัง เมเจอร์แถวเอกมัยอ่ะ งานนั้นอ่ะทุกคนคือคนเฮฮาทั้งโรงมากฮะคือแบบ ดีใจมากอะคือเราเห็นเลยว่าคนดูชอบกับแมตช์นี้ที่เราได้พากย์ เข้าใจว่าผมประทับใจวันนั้นมากทุกคนแบบ แบบมันสุดจริงๆอ่ะนะก็เพราะฉะนั้นไอความที่อยากจะพากย์ของผมเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะผมถ้ามีโอกาสกลับไปพากย์ก็หวังว่าทุกคนจะ ต้อนรับผมด้วยนะครับผมไงก็ฝากตัวด้วยนะครับ และก็อย่างที่รู้ฮะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ไป stream อยู่ที่เพจ Facebook ใจร้าวนะครับผมส่วนคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะมีเอาไปลงทั้ง YouTube ด้วยแล้วก็ทั้ง Facebook ด้วยนะครับก็ฝากติดตามทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับผม จริงๆก็มี IG นะซึ่งก็ พยายามจะลงรูปอยู่นะฮะแต่ กูอยู่บ้านทั้งวันกูจะลงรูปอะไรวะ Twitter ก็มี <laughs> แต่ก็เล่นไม่เป็น <laughs> สงสัยผมต้องเล่น TikTok ด้วยป่ะทุกคน
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไป
เฮ้ยแล้วคำถามนี้เนี่ยเรียกว่าถามไม่ดูความหล่อของผมเลยนะครับผม พี่มีแฟนยังทำไมแฟนเขาถึงเลือกพี่ เฮ้ย เอ้ย ก็ มีแฟนแล้วนะผมทำไมเขาถึงเลือกผมผมว่าก็น่าจะเป็นเพราะผมหล่อ ของคุณนิชพัฒน์นะครับผมพี่หมดเงินไปกี่บาทแล้วกับการเติมเกม ROV โห เติมเกม ROV เหรอเอาพูดจริงๆนะผมว่า ลองคำนวณเล่นๆนะ ไอริทอง 5,500 ไวโอ 5,600 แล้วก็อะไรอีกอะลูก skin หมุนธรรมดาที่เป็นอเมริกา 1,500 วิป 1,500 ตูเลนล่างแบบจอมยุทธจีนก็หลักพันเอาจริงๆผมว่าเกิน 50,000 นะผมว่าน่าจะเกิน 50,000 นะผมว่ามัน ไม่ได้มีแค่ skin เนี่ยทุกคนเข้าใจปะมันมี hero ด้วยอะ <laughs> เดานะเท่าไหร่ 40,000 กว่า 50,000 ผมว่าน่าจะประมาณนี้นะแล้วก็คำถามของคุณธิรวัฒน์นะครับผมใจร้าวจะ cast เกมอื่นๆลงช่องไหมครับ ก็ อยากนะอยากเล่นเกมอื่นๆเหมือนกันนะครับผมก็ต้องดูก่อนว่าเป็นเกมอะไรนะเพราะว่าปกติเนี่ยเราเล่นไม่กี่เกมอะแบบ RoV เกมหนอน มี PUBG บ้าง Free Fire Dead by Daylight อะไรเงี้ยแล้วก็พยายามหาเกมอื่นๆเล่นอยู่นะผมแล้วก็จะไม่ได้มีแค่เกมอื่นนะทุกคนก็จะมีพวกแบบคลิป Vlog หรือแบบคลิปต่างๆที่กำลังจะมาจากนี้ด้วยยังไงทุกคนสามารถคอมเมนต์แนะนำได้นะว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหนอะไรยังไงนะครับคุณปายอนุพงศ์นะครับผมอยากเล่นกับใจร้าวต้องทำยังไงบ้างดักตบบ่อยๆได้ไหมอยากเล่นกับผมนะทุกคนไม่ยากนะครับแค่เข้ามาใน stream นะครับผมแล้ว กดเข้าห้องให้ทันแค่นั้นเลยนะฮะกดเข้าห้องให้ทันแค่นั้นเลยทุกคนนะฮะ ส่วนถามว่าดักตบบ่อยๆได้ไหมไม่ได้ <laughs> อย่าเลยปล่อยให้ผมเล่นแบบมีความสุขเถอะทุกคนบางทีผมเศร้ามากเลยกับการที่แบบถ้าโดนครั้งเดียวมันก็ยังพอแบบมันอาจจะแบบ นิดหน่อยนะแต่แค่บางทีแบบแม่ง 3-4 รอบ 5 รอบอะผมไม่ไหวจริงๆทุกคนผมเหนื่อยอะมันเลยคำว่าตลกไปแล้วอะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นโดนบ่อยๆมันก็ไม่สนุกครับผมเอาแบบนานๆทีนะฮะเจอกันไม่ก็มีความคิดที่อยากจะช่วยผมแล้วเข้ามาเล่นกับผมดีกว่านะ <laughs> ถือว่าผมขอแล้วนะมาช่วยผมไต่แรงไปด้วยกันนะครับผม <laughs> เจลารู้สึกยังไงบ้างคะที่มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งคอยติดตามอยู่ห่างๆเอาจริงดีใจนะผมว่าดีใจมากๆเลยเพราะว่ามันมีคนติดตามเราอะแล้วมันไม่ได้มีแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆมันมีทุกเพศทุกวัยทุกคนแบบตั้งแต่เด็กจนแบบประมาณรุ่นผม แล้วก็มีผู้ใหญ่ด้วยนะผมก็มีผู้ใหญ่บางคนก็ดูผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆผมสำหรับการติดตามและให้กำลังใจเสมอมา คือกำลังใจเนี่ยมันทำได้ง่ายมากเลยทุกคนก็ แค่แบบแค่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์เข้ามาคอมเมนต์กดแชร์ donate บ้างหรืออะไรบ้างเอาตามที่ตัวเองมีเอาตามที่ตัวเองเหลือ แค่นั้นอะทุกคนผมก็มีความสุขมากๆนะเพราะว่าชีวิตคนเราอะอย่าไปหาอะไรเยอะเว้ยทุกคนจริงแต่มันก็ต้องวางแผนบ้างแหละ <laughs> งั้นก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจริงๆนะครับ และคำถามปิดท้ายของ For Black นะครับผมถ้า 200,000 sub พี่จะทำอะไร ให้ทุกคนตอบว่าอยากให้ผมทำอะไร และเดี๋ยวเราเจอกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอ Q&A นี้นะครับผม ยังไงถ้ามีใครอยากจะรู้อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้นะ ถ้ามันมีคนถามเยอะ เดี๋ยวผมก็จะทำเป็น EP ต่อไปนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับผม และกด Subscribe กดติดตามให้กับช่องของใจร้าวด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย